คืนนี้ตี 3ตามเวลาประเทศไทยนะครับเกมน้าแอ๊ดครับรอบตัดเชือกนัดแรกนะระหว่างลิเวอร์พูลกับฟูแล่มนะครับพูดถึงรอบตัดเชือกน้าแอ๊ดครับเมื่อคืนนี้ก็พลิกล็อกไป1คู่เดอะโบโรนะฮะมิดเดิลสโบรของไมเคิลคาริก สามารถที่จะเอาชนะเชลซีไปได้1-0ในเกมแรกนะก็แข่งกันที่ ริเวอร์ไซด์สเตเดียมเกมที่2ก็จะไปเจอกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะแฟนเชลซีเป็นกำลังใจให้นะครับนะเป็นกำลังใจให้ก่อนเพราะว่าถ้าโบโรเข้าไปชิงชนะเลิศเนี่ยโอเคแหละมันก็เป็นสีสันนะฮะเราก็เชียร์อดีตเด็กผีอย่างไมเคิลคาริกก็จริง แต่ดูแล้วโบโรถ้าเข้าไปชิงไม่น่าจะเอาพวกพี่ๆอยู่นะฮะน่าจะตายอย่างเขียดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคเชลซีอาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะอาจจะดูแบบตะกุกตะกักแต่ก็เป็นทีมใหญ่อะอย่างน้อยๆก็น่าจะแพ้ยากหน่อย <laughs> นะกลับมาที่คืนนี้นะฮะตี 3ตามเวลาประเทศไทยก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตนะขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษเลยขออนุญาตน้องดูด้วยนะฮะพี่ๆครับขออนุญาตน้องดูหน่อยนะเพราะว่าเวลาน้องดูทีไรเนี่ยจะต้องโดนกระแนะกระแหนทุกทีเลยว่าขอบคุณที่ช่วยเชียร์ขอบคุณที่ช่วยอดหลับอดนอนเชียร์ก็คืออย่างเงี้ยฮะคือถ้าไม่ดูเนี่ยถ้าไม่อดหลับอดนอนดูเกมตอนตี 3พรุ่งนี้จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะฮะพรุ่งนี้จะไม่รู้ เอาอะไรมาพูดใน คลิป แบบนี้ที่เจอกันเป็นประจำทุกวันถ้าไม่ดูเนี้ยแล้วก็วิเคราะห์ไม่ได้ไม่เห็นจริงไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นอะไรแบบนั้นมันก็ไม่สามารถเอามาวิเคราะห์วิจารณ์เอามาอธิบายได้เพราะฉะนั้น ก็ ขอความกรุณาด้วยแล้วกันนะฮะเข้าใจนะว่าห่วงแต่ว่า ขอดูด้วยไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวเราตกรอบไปนานแล้วแต่ว่าอย่างน้อยๆตอนกลางสัปดาห์ก็ยังมีอะไรให้ดูนะลิเวอร์พูลนะคืนนี้ เจอกับฟูแล่มที่เพิ่งเจอกันไปเมื่อไม่นานเนี่ย แล้วก็เป็นเกมที่สนุกสนานตื่นเต้นนะฮะเมามันมาก10นาทีสุดท้ายฟูแล่มนำ3-2นะฮะอีก5นาทีที่เหลือลิเวอร์พูล พลิกนะครับพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นผู้ชนะฟูแล่ม4-3นี่คือสิ่งเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกเกมนี้มาเจอกันในน้าแอ๊ดครับนะคาราบาว นะคาราบาวครับหรือชื่อเดิมเลยดั้งเดิมก็ลีกครับมีอีกอันนึงนะคือ EFL ครับก็ แล้วแต่จะเรียกนะอยากจะเรียกอะไรก็เอาที่สะดวก นะเอาตามอัธยาศัยของท่านได้เลยบอกว่าเรียกขำๆลืมไปอีกอันนึงมี มิกกี้เมาส์ครับแต่อันนี้ห้ามพูดอันนี้เป็นคำต้องห้าม นะครับอันนี้เป็นคำต้องห้ามห้ามพูด <laughs> นะพูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้นะ นะครับก็เพราะฉะนั้นเรียกน้าแอ๊ดครับก็ได้ ลีกครับก็ได้ ฟอร์มการเล่นของ หงแดงนะฮะฟอร์มการเล่นของหงแดงก็ต้องบอกว่า ร้อนแรงดุจไฟบรรลัยกันชนะมา3นัดติดต่อกันแล้วนะครับนะชนะมา3นัดติดต่อกันเกมล่าสุดนี่โอ้โห อหังการมากบุกไป เหยียบจมูก ไอ้ปืนโตถึงถิ่นเลยทีเดียว5เกมล่าสุดนะครับนับตั้งแต่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแดงเดือดซึ่งเกมนั้นแมนยูเขาเอารถบัสไป2คันก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าทำไมถึงชนะไม่ได้ นะก็5เกมล่าสุดเนี่ย ชนะ4เสมอ1นะไอ้ที่เสมอก็คือเสมออาร์เซนอล1-1ในพรีเมียร์ลีก5เกมล่าสุดชนะ4เสมอ1ยิงได้ไม่มากไม่มายฮะ14ประตู โอ้โห14ประตูจาก5นัด ค่าเฉลี่ยนี่2ประตูกว่าๆเลยทีเดียว นะครับ แต่นี่มีแต่เล็กน้อยนะครับแต่ มีปัญหานะครับลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่อง การขาดผู้เล่นสำคัญ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลจะขาดใครบ้างล่าสุดนะฮะเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยเจอร์เก้นคล็อปออกมาแถลงข่าวเมื่อคืนนี้เป็น ข่าวใหญ่พอสมควรนะฮะแล้วก็นำไปเผยแพร่กระจายกันไปทั่วตอนนี้เชื่อว่าพวกพี่ๆคงทราบกันแล้วนะฮะว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลนะครับมีอาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าฉีก นะก็มันฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะฮะเอ็นหัวเข่าฉีกเขาบอกน่าจะหายไปสักประมาณ 2-3 สัปดาห์ผมก็ถ้าหายไปสัก 2-3 สัปดาห์คือนักเตะบาดเจ็บเนี่ยอันนี้ผมยึดถือนะฮะว่าจะไม่เอามาล้อเลียนไม่เอามาแสดงความดีใจเฮ้ยทีมมึงแม่งไม่มีตัวเฮ้ยเบาลงอ่อนลงอะไรเงี้ยไม่นะฮะคืออาการบาดเจ็บมันไม่ใช่เรื่องตลกไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาล้อเล่นนะฮะใครบาดเจ็บต่อให้เป็นคู่แค้นคู่อาฆาตนะครับเราก็เอาใจช่วยให้หายเร็วๆนะครับ เทรนต์ AA หัวเข่าฉีกเอ็นหัวเข่าฉีกฟังดูน่ากลัวมากนะฮะผมว่าเกรงว่า แหมมันก็อาจจะเยอะกว่า 2-3 สัปดาห์อาจจะเป็นเดือนนึงแต่ถ้าเร็วกว่านั้นก็โอเคนะที่แน่ๆคืนนี้ไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกองหลังนะฮะอาจจะได้เฟอร์จิลฟันไดที่หายป่วยกลับมาแต่แบ็กซ้ายนะครับก็ยังขาดอยู่ทั้งแอนดรูโรเบอร์สันทั้งคอสซาซิมิการ์ดเห็นไหมหลังนี้เจ็บบานเลยมีโชเอลมาติปอีกตัวหนึ่ง4คนเข้าไปแล้วหายไปเนี่ยเทรนต์ นะฮะแบ็กขวาเทรนต์ โรเบอร์สันซิมิการ์ดโชเอลมาติปนะฮะเจติปเจ็บอีก4คนกลางที่เจ็บไปก็มีเตียโก้นะเตียโก้อาคันทาร่ายังไม่กลับมาแล้วก็ที่ไปรับใช้ทีมชาติคือวาตารุเอนโดนะขายอีก2นะครับ ข้างบนโมซาร่าก็ไม่อยู่ โมซาร่าก็ไม่อยู่ไปรับใช้ทีมชาติเพราะฉะนั้นเกมนี้น่าสนใจนะฮะว่าจะจัดตัวอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผง back four เมื่อเทรนต์ไม่อยู่มาก่อนเนี่ยนะถ้าแบ็คขวาหายไป ก็อาจจะใช้โจโกเมสแต่ตอนนี้แบ็คซ้ายไม่อยู่2คนต้องจำเป็นต้องโยกโจโกเมสไปยืนแบ็คซ้ายเพราะฉะนั้นตอนนี้ แบ็คขวาน่าจะเหลือไม่กี่ทางเลือกมองจากเกมล่าสุดที่บุกไปเอาชนะอาร์เซนอลนะฮะเขาใช้คอนเนอร์แบรดลีย์เป็นดาวรุ่ง นะครับชาวไอร์แลนด์เหนือเพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องใช้แล้วครับเจอร์เกนคล็อปดูแล้วเนี่ยผมดูเจอร์เกนคล็อปเนี่ยก็ ถือว่าเป็นกุนซือที่กล้าได้กล้าเสียนะใจถึงพูดง่ายๆใจถึงก็น่าจะใช้ ดาวรุ่งอย่างแบรดลีย์เนี่ยแหละส่วนตรงกลางนะฮะได้เฟอร์จิลฟันได้กลับมายืนคู่กับโคนาเต้โอ้โหโคนาเต้เกมล่าสุดก็ เหนียวแน่นเหลือเกินนะไม่มีฟันได้ไม่มีปัญหาเลยโกนาเต้เอาอยู่ ตรงกลาง3คนไม่มีเอนโดนะฮะก็ใช้แม็กอลิสเตอร์แต่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยก่อนเจ็บแล้วก็หลังจากบาดเจ็บเนี่ยผมดูฟอร์มการเล่นไม่ค่อยเปรี้ยงปร้างคือดูแบบหนืดๆยังไงชอบกลนะครับดูหนืดๆดูแบบไม่ค่อยดีอ่ะนะดูเอาตรงๆก็อย่าว่าผมนะถือว่าน่าผิดหวังนะครับสำหรับฟอร์มการเล่นของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในฤดูกาลนี้นะเบอร์ 6 ก็น่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับอีก2คนมีทั้งฮาวิเอเลียตไรอันกราเฟนแบกแล้วก็เคอร์ติสโจนส์นะครับ ก็คาดว่า นะต้องเลือกคนหนึ่งอ่ะหรือบางทีอาจจะเอาเคอร์ติสโจนยืนเป็นหมายเลข6เลยแล้วก็ drop แม็กอลิสเตอร์ออกไปนะมีไรอันกราเฟนแบกเล่นเกมรุกมีฮาวิเอเลียตเนี่ยเป็นตัวบทบี้นะครับวิ่งพล่านนะครับคอยเชื่อมเกมคอยเติมเกมรุกก็เป็นได้ drop แม็กอลิสเตอร์ไปก่อนฟอร์มไม่ดีหน้า3ตัวบนเนี่ยนะครับแนะนำเลยนะฮะอย่าเอาดาวินนูนเยสไปยืนหน้าเป้าเพราะว่าเขาใช้โอกาสเปลืองเอาออกมาอยู่ทางด้านกว้างเล่นเป็นหน้าซ้ายเนี่ยมีพื้นที่สามารถใช้ความเร็วความคล่องนะครับเล่นงานคู่แข่งได้มันจะมีประโยชน์มากกว่าแล้วไม่กดดันว่าจะต้องยิงประตูจะต้องยิงประตูนะฮะมัน จะกดดันตัวเองเสียเปล่าๆนะฮะผมมองว่าจากเกมล่าสุดเนี่ยชัดเจนเลย เอาดาวินนูนเยสไปอยู่ซ้ายมีประโยชน์ครับ และทางขวาเนี่ยก็ไม่ต้องคิดมากให้ลุยดีอาร์สไปกระชากลากเลื้อยนะครับนัดที่แล้วก็ทำประตูได้จากการถูกโยกไปเล่นเป็นหน้าขวา ส่วนหน้าเป้า ไม่ต้องคิดมากเหมือนกันดิโอโกโชต้านะครับมีประโยชน์นะครับแล้วก็ดูเหมาะสมกับตำแหน่งนี้เอาตรงๆมากกว่าดาวินนูนเยสนะครับดูไปแล้วเนี่ยแม้จะขาด ผู้เล่นตัวหลักหลายคนนะฮะยกตัวอย่างเทรนต์ซาร่าเอนโด นะแต่นัดที่แล้วก็ แสดงให้เห็นนะว่า มาตรฐานระบบการเล่นเนี่ยสำคัญกว่า ความสามารถเฉพาะบุคคลนะครับก็ดูแล้วลิเวอร์พูลไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมี กุนซือระดับอ๋องอย่างเจอร์เก้นคล็อปอยู่ นัดที่แล้วอาจจะพบปัญหาตะกุกตะกักเล็กน้อยในการเอาชนะฟูแล่มนะครับแล้วก็บอล2นัดอะนะเกมนี้ ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องทิ้งทวนก่อนเพราะว่าจบจากนัดนี้แล้วเนี่ยพักยาวเลย11 วัน สุดสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลไม่มีเตะนะฮะได้พัก นะได้พักช่วงหน้าหนาวแล้วก็กลับมาอีกครั้งนู่นอาทิตย์หน้านู้นเลย นะครับบุกไปเยือนบอร์นมัธ เพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องทิ้งทวนมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดชนะให้ได้เยอะที่สุดเพื่อตุนเอาไว้ก่อนที่จะเจอกันในนัดที่2ของรอบรองชนะเลิศถ้าชนะนัดนี้เยอะๆยิงขาดลอยก็จบเร็วนัดที่2ก็เอาสำรองลงได้เอา ดาวรุ่งลงไปหาประสบการณ์ได้ก็ ขออนุญาตผู้พี่ๆอีกทีนึงคืนนี้ขอนอนดึกนะไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณผมต้องทำงานของผมอยู่แล้วนะครับ ทำงานเป็นเงินเป็นทองนะมันก็ต้องดูมันก็ต้องยอมนะยอมสำหรับฟุตบอลดึกๆของผมเนี่ย ถือเป็นความทรมานบันเทิง <laughs> ดูแมนยูจนชินดึกๆอย่างวันก่อนเนี่ย แม่งเตะตี 35ไอ้เหี้ยเล่นกันก็โอ้ยเหี้ยนั่งดูไปสักบางหมกไปหลับๆตื่นๆนะฮะอ่ะคืนนี้ ก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรครับน่าจะ หวานเจี๊ยบสำหรับลิเวอร์พูลขี้หมูขี้หมาชนะขาดไม่ขาดไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะชนะแน่ๆโอ้โหแล้วนึกดู นำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก FA ครับจับฉลาก เล่นในบ้านรอบ4นะ เจอผู้ชนะระหว่างนอริช กับบริสตอลโรเวอร์โอ้ย ยูโรปาลีกเข้าไปรอรอบ16ทีมสุดท้ายแล้วมันไม่มีทีมใหญ่ทีมไหนที่น่าขามเกรงสำหรับลิเวอร์พูลแล้ว นะลีกครับก็วันนี้เจอกับฟูแล่มชนะเข้าไปได้เผลอๆเจอโบโร่นัดชิงอีกตัด